ค่ะลำดับต่อไปค่ะพี่ดังขา
ค่ะพี่ลูกชีส ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการประกวด LOPBURI Freshie Star ของเราแล้วค่ะ
ใช่ค่ะเชื่อว่าตอนนี้ท่านผู้ชมทุกท่านลุ้นกันมาก
ลุ้นค่ะ
นะคะว่าโฉมหน้าของผู้เข้าประกวดทั้งกี่คนนะคะพี่ดัง
ทั้ง สิบแปด คนค่ะ
สิบแปดคนจะเป็น เอาในบอกนึง
โอ้ยตาย
อาดังจัดการลูก
อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยขอแนะนำตัวท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของเราก่อนนะคะ ท่านแรกเลยค่ะ ท่านคุณครูบุ๊ตนะคะ อาจารย์ภูกิจภาสุนันท์ค่ะ
ค่ะลำดับที่สองนะคะคุณครูรุตของเรานั่นเองค่ะท่านอาจารย์ลักษิตมีเหล็กค่ะ
หมด
ก็เป็นหมดแล้วก็เป็นเปิดตัวมงกุฎ เธอบอกว่าก่อนเปิดตัวมงกุฎ
กรรมการแล้วก็เป็น
อ่า
เริ่มประกวด โอเครู้เรื่องขีดเส้นใหม่ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการประกวด LOPBURI Freshie Star ของเราแล้วนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนคงตื่นเต้นไม่แพ้กับพิธีกรเลยนะคะพี่ลูกชีส
ใช่ค่ะ ค่ะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับการเปิดตัวดาวเดือนและดาวเคียงเดือนในปีนี้ด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
นั่งมองดูดวงดาว ฉันมองเห็นเธอสุขสกาวส่องแสง
ฟ้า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 ไม่ต้องเดินตามจังหวะมากเพราะจังหวะมันช้ามาก เออ เออเดินธรรมดาแบบอย่าอย่าเยื้องขนาดนั้นลูก
เดินจังหวะธรรมดา อ๋อมาโพสเลยเบอร์หนึ่งมาบนหน้าจอเลย
แบบนี้ใช่ไหม
มาอยู่บนฟอร์อยู่บนฟอร์
อ่าโอเค แบบนี้ใช่ไหมคะ อ่า
ค่ะ
โอเคค่ะ
นั่งมองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอสุขสกาวส่องแสงเรืองรองนับกลางใจ เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง
เร็วไปเร็วไป เดินขาตึง
วันดีคืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยหนี ห่า
ๆฟ้ารองเท้าหลวมเหรอลูก
ง
หมายเลขหนึ่ง ฟ้า รัตยาเชื้อมีแรง คณะศิลปศึกษา สาขานาฏศิลป์ศึกษา
ดวงตะวัน
อย่ากลัวล้มทั้งๆที่ยังไม่เริ่มเดิน
ดับ คืนราตรี
ขอบคุณค่ะ
ผ่านปี ดาวและเดือน
หลวมก็หาเทปพัน
เคลื่ อนหมุ
มันมันเหมือนคนเดินไม่มั่นใจอ่ะฟ้า
นผ่าน ไป ผ่านมา ใจเธอยังคงสับสนอยู่บนดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง คอยหมุน
เอาใหม่รีบขึ้นไปลองใหม่เลย
ผ่าน ไป
เดินเลยลูกเดิน
รอบกายฉัน
เดินเลย เดิน เดิน
นั่งมองดูดวงดาว ฉันมองเห็นเธอสุขสกาวส่องแสงเรืองรองนับกลางใจ
หมายเลขสอง มนมนทิลากันศิลปะศึกษา
เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง
สาขานาฏศิลป์ศึกษา วิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี สามสิ่งที่ผ่านไปแล้วไม่ย้อนกลับมา
วันดีคืนด
คือคำพูดเวลาและโอกาส
ีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน
ขอบคุณค่ะ
มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยหนีห่าง ดวงตะวันนับคืนราตรีผ่านปี ดาวและเดือน
หมายเลขสาม ติวกนิกาอิ่มดี
เคลื่ อนหมุ
คณะศิลปศึกษาสาขาดนตรี
นผ่าน ไป
เท้าชิดๆเท้าชิด
ศึกษา จงมุ่ง
ผ่าน
วิทยาลัย
ๆเท้า
มา
นาฏศิลป์ลพบุรี
ชิดๆกัน สองข้างอะลูก
จงมุ่งมั่นเพื่อความฝันที่ตั้งไว้
ใจเธอยังคงสับสนอยู่บน
จงมุ่งมั่นเพื่อความฝันที่ตั้งไว้ขอบคุณค่ะ
ดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง คอยหมุนผ่านไป รอบกายฉัน นั่งมองดูดวงดาว ฉันมองเห็นเธอสุขสกาวส่องแสงเรืองรองนับกลางใจ
เดินดีทิ้งสะโพกอีกนิดนึงสวยมาก
เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง
ดี เออเออวางสะโพกลงอีกนิดนึงสวย
วันดีคืนดี เธอหายลับไปจากดวงตาฉัน
หมายเลขสี่ อ้อน พิมลพันธ์บุญมาก คณะศิลปศึกษา สาขานาฏศิลปศึกษา วิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี
ที่คอย
ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน
ห่าง
ขอบคุณค่ะ
นั่งมองดูดวงด ฉันมองเห็นเธอสุขสกาวส่องแสงเรืองรองนับกลางใจ เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง
หมายเลขห้ามิวศิราพร พอเนน คณะศิลปศึกษา สาขานาฏศิลป์ศึกษา วิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี จงพยายามเพื่อความสำเร็จ ขอบคุณค่ะ
มิวเวลาพูดอะยิ้มไปด้วย
มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยหนี ห่าง ดวงตะวันนับคืนราตรีผ่านปี ดาวและเดือน
หมายเลขหก โบนัส อรรถรวดีสมศาสตร์ คณะศิลปศึกษา
ผ่าน
สาขานาฏศิลปศึกษา วิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี สู้เพื่ออนาคต ขอบคุณค่ะ
ใจเธอยังคงสับสนอยู่บนดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง คอยหมุน ผ่านไป รอบกายฉัน
หล่อมาก หล่อมาก เราเป็นผู้หญิง หล่อมากเราเป็นผู้หญิง หล่อมากเราเป็นผู้หญิง
หมายเลขหนึ่ง ปลื้ม นพดล ลาชมภู คณะศิลปศึกษา สาขาดนตรีศึกษา ทำแล้วเสียใจดีกว่าเสียใจแล้วไม่ได้ทำ
ดวงดาวฉันมองเห็นเธอสุขสกาวส่องแสงเรืองรองนับกลางใจ เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง วันดีคืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอย
หมายเลขสอง ยะ ชัชวาล พรหมอ่อน คณะศิลปศึกษา สาขานาฏศิลป์ศึกษา วิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี ถ้าคุณฝันได้ คุณก็ทำได้ ขอบคุณครับ
ดวงตะวันนับคืนราตรี ผ่านปี ดาวและเดือนเคลื่อนหมุนผ่านไป
หมายเลขสาม
ผ่านมา
ปอเกรียงศักดิ์อิ่มรัง คณะศิลปศึกษา สาขาดนตรีศึกษา
ใจเธอยังคง
วิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี
สับสนอยู่บน
อ้าว
ดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง คอยหมุน
หมายเลขสาม
ผ่านไป
ปอเกรียงศักดิ์อิ่มรัง คณะศิลปศึกษา สาขาดนตรีศึกษา วิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี
รอบกายฉัน
ยิ้มเข้าไว้กำลังใจจะมาเอง ขอบคุณครับ
นั่งมองดูดวงดาว ฉันมองเห็นเธอสุขสกาวส่องแสงเรืองรองนับกลางใจ เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง วันดีคืนดี เธอหายลับไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยหนี
หมายเลขสี่
ห่า
หมายเลขสี่ โก้ธีรพัฒน์อ่อนสลุง
ง
คณะศิลปศึกษา สาขาดนตรีศึกษา วิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี ความพยายามจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จ ขอบคุณครับ
หมายเลขห้า ทร ทรชูชม
นั่งมองดูดวงดาว ฉันมองเห็นเธอสุขสกาว
หมายเลขห้า ทร ทรชูชม คณะศิลปศึกษา สาขาดนตรีศึกษา วิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ขอบคุณครับ
วันดีคืนดี เธอหายลับไป
น้องยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
จากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น
หนูสูบบ้องไหนลูก
ดาวที่คอยหนี ห่า
สวัสดีหม่อมนะคะ วันนี้หม่อมขอเสียงตบมือให้หม่อมค่ะ ผู้ประกอบพิธีพวกนี้
หมายเลขหก โอม อัษฎาวุฒิ หมื่นสอน คณะศิลปศึกษา สาขาดนตรีศึกษา วิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี คิดจะทำอะไรต้องทำให้สำเร็จ ขอบคุณครับ
ดวงตะวันนับคืนรา
มาแล้วค่ะหมายเลขหนึ่ง
ผ่านปี ดาวและเดือน
น้องเล็ก ถึงหน้าหนูจะเล็กแต่ตีนหนูใหญ่
หมุนผ่านไป
นะคะเดินดีมาก
ผ่านมา
ปัจจุบันน้องใช้ท่าเดินในตลาดมาเดินประกวด
ใจเธอยังคงสับสนอยู่บน
โปรดอย่าหยิบใบไม้ขึ้นมากิน นี
ดาว่เคราะห์ดวงหนึ่ง
กอดอก นะคะ
คอยหมุน
ชุดนะคะอยู่ใน
ผ่านไป รอบกายฉัน
เห็นสัดส่วนแล้วมาฟังน้ำเสียงของไม่ถึงหรือเปล่า
หมายเลขหนึ่ง น้องหนูเล็ก พีรชาดาขุนรัก คณะศิลปศึกษา สาขานาฏศิลป์ศึกษา วิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี อ่อนโยนแต่อย่าอ่อนแอ ขอบคุณค่ะ
แต่น้องปัญญาอ่อนค่ะ
นั่งมองดูดวงดาว
นะคะไปแล้วนะคะอย่าอ่อนโยนแต่สมองน้องอ่อนมาแล้วค่ะหมายเลขสองนะคะเอามือแตะแก้มนิดนึงเป็นสัญลักษณ์ว่าไว้หนึ่งคืน นะคะน้องยิ้มทีหนึ่งโลกสดใสไปทั่ว นะคะประกอบไปด้วยเบาหวานความดันและเอดส์
วันดีคืนดี
เป็นการเดินย่องนะคะโดยอย่าเอาอย่าหยิบอะไรของกรรมการกินนะคะอย่าหยิบของว่าง หมุนหนึ่งรอบ
ดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอย
นะคะเดินดีๆนะคะสัดส่วน ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก สามวัน เดินนิ่งๆเนิบๆเหมือนปลอย มาฟังน้ำเสียงของเขาค่ะ ยกมือไหว้ทีหลังจุดธูปก่อนลูก
ดวงตะวัน
เออเห็นไหมล่ะ
คืนราตรี ผ่านปี
หมายเลขสอง น้องกวางณัฐรินทร์เกิดสิริ คณะศิลปศึกษา สาขานาฏศิลป์ศึกษา วิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี พยายามครั้งที่หนึ่งร้อยดีกว่าคิดท้อถอยก่อนที่จะทำ ขอบคุณค่ะ
ใจเธอยังคง
น้องชื่อกวางแต่หน้าน้องเหมือนเลียงผานะคะ
สน อยู่บน
น้องบอกว่านับหนึ่งถึงร้อยนั่นก็คือเต้นเสานะคะ
ดาวเคราะห์ดวง
หมายเลขสามมาแล้วค่ะเลขสามนี้มีความหมายนอกจากคำว่าสามคืนแล้วยังเกี่ยวกับพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์
รอบกายฉัน
ดอกไม้ที่น้องถือมาเป็นดอกกุหลาบทำด้วยกุหลาบทำด้วยกระดาษนะคะ
นั่งมองดูดวงดาว
เคาะที่หน้าน้องสามทีแล้ววางได้เลย
เธอสุขสกาว
หรือถ้าไม่สะดวกนะคะหมายเลขสามเอาไปวางให้หมายเลขสองก็ได้ นะคะมาแล้ว ขึ้นทางด้านซ้ายลงทางด้านขวา ยืนไว้อะไรตรงด้านหน้าพร้อมกับบอกประวัติโดยย่อ
ไม่เห็นดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยนี้
หมายเลข หมายเลขสามน้องมิสไนท์กาสทีแสนสวัสดิ์คณะศิลปะศึกษา สาขานาฏศิลป์ศึกษา วิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี อย่าทิ้งความฝันของตัวเอง เพียงแค่ไม่มีเพื่อนไปด้วย ขอบคุณค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเอาเพื่อนไปด้วยเวลาคุณเหงาเราคือเพื่อน หมายเลขสี่มาแล้วค่ะใส่ชุดสีขาวดำไว้อะไรให้กับหมายเลขหนึ่ง เดินดีมาก นะคะ
เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง วันดีคืนดีเธอ
น้องมีคติประจำใจเข้ากับหมายเลขน้องนั่นก็คือเกิดแก่เจ็บและตาย
ดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยนี้ ห่าง
หมายเลขหก น้องฟุตตี้จีรยาเกิดแก้วคณะศิลปะศึกษาสาขานาฏศิลป์ศึกษาวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี ภูมิใจเท่าที่มียินดีเท่าที่ได้
ฮะ ไม่มีอะไรสัมผัสกันเลย หมายเลขสุดท้ายน้องปีใหม่หน้าใหม่ไปเกิดใหม่
นับคืนราตรี
เอาหมายหมายเลข
ผ่านปี ดาวและเดือนเคลื่อนหมุนผ่านไป ผ่าน
น้องปีใหม่มีเพื่อเอ่อมีพี่น้องร่วมท้องด้วยกันสามตัวตัวที่หนึ่งชื่ออีด่าง
สับสน
ตัวที่สองชื่ออีเตี้ยและตัวที่สามเป็นน้องใหม่นะคะ
คอยหมุน ผ่าน
ปัจจุบันน้องเล่นหนังซีรีส์เรื่องอีสัตว์อย่ากัดกู
กายฉัน
สวัสดีค่ะ หมายเลขสามน้องปีใหม่กมลธิดาโลจินดาคณะศิลปศึกษาสาขานาฏศิลป์ศึกษาวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีไม่มีใครในโลกที่สมบูรณ์แบบขอบคุณค่ะ
เพราะฉะนั้นน้องเลยเกิดมาพิการ หมายเลขสุดท้ายค่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนี่คือวัดระยะลงของน้อง
ฉันมองเห็นเธ สุขสกาว
ปัจจุบันน้องคุยกับเสาไฟฟ้านะคะ ไม่ได้คุยกับเพื่อน
รองนัก
เพราะไม่มีใครคุยด้วยนะคะ
ใจ เธอเหมือนดวงดาวส่องแส
ทำทรงผมกล้วยพับนะคะ
ง
ข้างหลังเป็นกล้วยแต่ข้างหน้าพับ
วันดีคืนดีเธอหาย
ใส่ชุด
ไปจาก
ใส่ชุดสีแดง เม้นหมา
เห็นดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยนี้
หมายเลขหก น้องมาร์ค จิรัชยาสิริมงคลนาวิน คณะศิลปศึกษา สาขานาฏศิลป์ศึกษา วิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน ขอบคุณค่ะ
เออส่วนน้องดีดม้านะคะ ขอเชิญพิธีกรค่ะ นะคะ พิธีกรก็ทรงผมพระพุทธเจ้า สาธุ
เจริญพรค่ะโยม
ค่ะ เป็นไงบ้างคะท่านผู้ชม
เป็นยังไงกันบ้างคะ
เห็นโฉมหน้าครบทั้ง สิบแปด หมายเลขแล้วทั้งผู้เข้าประกวดดาวเดือนและดาวเคียงเดือน
ค่ะ ใช่ค่ะ
สวยหล่อกันทุกคนเลยใช่ไหมคะพี่ดังคะ
สวยมากค่ะโดย
เราเห็นความสวยความหล่อกันไปแล้ว ลำดับต่อไป
ลำดับต่อไปนะคะ
ค่ะเราจะมาวัดกันที่ไหวพริบบ้าง
ใช่ค่ะ
ว่าใครจะเป็นยังไงบ้าง
ว่าใครจะสวยและมีสมองและใครจะสวยและไม่มีสมอง เดินเข้าหา ขอเรียนเชิญดาวหมายเลขหนึ่ง ลงมาตอบคำถามที่ด้านล่างค่ะ ค่ะสำหรับคำถามของน้องหมายเลขหนึ่งนะคะ คุณ อ่ะคำถามจากท่านคุณครูรุตนะคะ อะไรเอ่ย เย็น เชิญตอบค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ลมค่ะ ลมทำให้เราเย็นทั้งกายและใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เชิญผู้เข้าประกวดดาวหมายเลขสองค่ะ เราไปยืนนู่นไหม
คำถามว่ายังไง
เอาทำเลย
ค่ะสำหรับคำถามของน้องหมายเลขสองนะคะ อะไรเอ่ยร้อนค่ะ
สำหรับดิฉันนะคะ ใจของคนเราค่ะที่ร้อน เพราะคนเราย่อมมีอารมณ์ที่แตกต่างกันไปค่ะ บางคนใจร้อนก็จะทำทุกอย่างโดยที่ไม่คิดอะไรค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอบดีมากๆเลยนะคะพี่ดัง
ใช่ค่ะพี่ลูกชีส
ค่ะลำดับต่อไปค่ะเรียนเชิญดาวค่ะหมายเลขสามค่ะตอบคำถาม
ค่ะสำหรับคำถามของน้องหมายเลขสามนะคะ คุณคิดว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันคะ
ค่ะ หนูคิดว่าไก่เกิดก่อนค่ะ เพราะว่ามีผลวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ว่าไก่มีการพัฒนามาก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฉลาดมากๆเลยนะคะนอกจากหมายเลขหมายเลขอะไรสามปะ
นี่เลยค่ะ
สามหรือสี่สามนอกจากหมายเลขสามจะมีความสวยแล้วยังฉลาดมากๆอีกนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มีการอ้างอิงหลักวิทยาศาสตร์นะคะพี่ลูกชีส
ใช่ค่ะลำดับต่อไปค่ะเชิญดาวหมายเลขสี่ลงมาตอบคำถามเลยค่ะ
คำถามของน้องหมายเลขสี่นะคะ คุณคิดว่าคุณสวยไหมคะ
ขอบคุณค่ะสำหรับตัวหนูแล้ว ทุกคนมีความสวยในแบบของตนเองค่ะ ไม่ว่าจะแสดงออกมาทางไหนก็ตาม ขอบคุณค่ะ
ค่ะเรียนเชิญค่ะ หมายเลข
เรียนเชิญนางงามหมายเลขห้าค่ะ
ห้าค่ะ สรุปหมายเลข
คุณมีความคิดเห็นยังไงกับคำว่าสวยแต่ไม่มีสมองค่ะ
คนสวยทุกคนไม่จำเป็นว่าจะต้องไม่มีสมองค่ะ เพราะว่าทุกคนมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง มีความคิดเป็นของตัวเอง มีความสวย ความฉลาดอยู่ในตัวค่ะ แต่แค่ไม่ กล้าแสดงออกออกมาเท่านั้นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
หมายเลขสุดท้ายนะคะของ
หมายเลขสุดท้าย
ฝั่งทางดาวนะคะหมายเลขหกเชิญค่ะ
ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ สิ่งที่ยากที่สุดในการเกิดมาเป็นผู้หญิงคืออะไร เชิญตอบค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับผู้หญิงนะคะ การทำอะไรอ่ะก็แบบเสียหายไปหมดค่ะ แบบว่าเราคิดจะทำอะไรเราก็ต้องระวังเนื้อระวังตัวให้ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับฝั่งดาวนะคะ
จบไปแล้ว ใช่ค่ะพี่ลูกชีส
ลำดับต่อไปเราจะมาฟังทัศนคติของฝั่งเดือนกันบ้างนะคะเรียนเชิญค่ะเดือนหมายเลขหนึ่งตอบคำถามค่ะ
ค่ะ คุณคิดว่าการใช้ชีวิตระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงอะไรมีความง่ายมากกว่ากัน เชิญตอบค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามครับ คิดว่าผู้ชายจะมีความสะดวกในการใช้ชีวิตมากกว่า เพราะว่าผู้ชายแข็งแรงกว่าผู้หญิงและทำอะไรคล่องตัวกว่าผู้หญิงครับ
จบไปแล้วนะคะพี่ลูกชีสำหรับหมายเลขหนึ่ง
ค่ะ ลำดับต่อไปค่ะเรียนเชิญเดือนหมายเลขสองค่ะ
ขอเรียนเชิญหมายเลขสองค่ะ คำถามสำหรับหมายเลขสองนะคะ คุณคิดว่าผีมีจริงหรือไม่ค่ะ
ครับผีนะครับ ผมสำหรับตัวผมคิดว่า